หรือซึม สวยๆละแค่
ไม่แป๊บแป๊บนะพอนะครับแป๊บนะ ตาตาถอดปลั๊กถอดปลั๊กให้ผมนะ
สนามบินเวียนนาบินกลับไทย
โอเค
โอ้ แปดสิบห้า คิดฮอดสาวหนองคูบ่น้อ เดี๋ยว เดี๋ยววัน เดี๋ยววันที่สิบเอ็ดจะเจอกันอยู่ค่ะพ่อ เอ๊ย สิบสอง สิบสอง เว้าผิด สิบสองเจอกันนะคะ อยู่จัตุรัส งานงิ้วจัตุรัสนะคะ พ่อพ่อแม่
โอเค อย่างนั้นเลย
<coughs> ซาวคือตาย้านแท้ล่ะเพลง ตามคำขอแม่แล้วกันนะคะ แม่ดอกอ้อ เพลงต่าย อรทัย ซึ้ง ๆ ที่ต้องเผชิญแบกหาบหัวใจดังดิน ผู้ค้ำน้ำให้กิน ค้ำดินให้อยู่ อุ้มชูทั่วพื้นดินนี้ กี่มรสุมร้อยพันปัญหา แม้ชะตาบ่เห็นความดี แต่ว่าใจดวงนี้ ยังอดยังทนเข้มแข็ง พอ เพื่อคนที่รออยู่ข้างหลัง ฉันยังหยัดยืนบ่หวั่นไหว หวังเพียงใจเธอนั้น มั่นคงทุกก้าวที่ฝ่าฟันไป ด้วยรัก แม้จะหนักจะประคองหัวใจของเธอ ดังธรณีพื้นนี้กว้างใหญ่ โอบอุ้มเธอไว้บ่ให้เดียวดาย แต่สิมีไผบ่ ที่มองเห็นดินอย่างฉัน ฮับหัวเหนื่อยเพียงใด แต่ฉันจะทำสุดแรงด้วยหัวใจ รอฝันของเธอเป็นจริง ทุกทุกสิ่ง ฉันจะโอบกอดเธอเอาไว้ ดังธรณี ขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะ ได้ขอพ่วงปลั๊กไฟอันนี้เพิ่นไหมพ่อ ไฟบ่พออีหลี คนที่รออยู่ข้างหลัง ฉันยังหยัดยืนบ่หวั่นไหว หวังเพียงใจเธอนั้น มันคงทุกก้าวที่ฝ่าฟันไปด้วยรัก แม้จะหนักจะประคองหัวใจของเธอ ดังธรณีพื้นนี้กว้างใหญ่ โอบอุ้มเธอไว้บ่ให้เดียวได้ แต่สิมีไผบ่ที่มองเห็นดินอย่างฉัน ทับหัวเหนื่อยเพียงไหน แต่ฉันจะทำสุดแรงด้วยหัวใจ รอฝันของเธอเป็นจริง และทุกทุกสิ่ง ฉันจะโอบกอดเธอเอาไว้ ดังธรณี และทุกทุกสิ่ง ฉันจะโอบกอดเธอเอาไว้ ดังธรณี บอกพ่อตุ๋ยใส่เบ็ดเด้อลูกมื้อนี้พะนะ มื้อนี้ฝนนี่เป็นตาตกบ่พ่อ เป็นตาตกอยู่บ่ฝน ขอบคุณค่ะ คลื่นแน่ โอเคค่ะพ่อ สองคนหนึ่งคำสัญญา เคยบอกน้องว่า สิพาน้องยาง เริ่มต้นกันด้วยความหวัง แต่ก็พัง ด้วยความเป็นจริง ฝันเอาไว้ที่ปลายฟ้า ให้โชคชะตา ให้อยู่บนดิน ขอบคุณค่ะ น้ำตากะล้นฝนกะริน หรือเพิ่นได้ยิน ก็เลยปลอบเฮา นั่งเศร้าคือคนสิ้นหวัง อยู่ลำพัง ด้วยความมึนเมา หากคนข้างกายยังเป็นเจ้า ก็ยังคงเศร้า กล้าเว้าบ่ สู้ แยกระหว่างทางกับอ้ายสา ให้คนข้างหน้าเพิ่นเป็นคนคู่ ไปโลดเด้อล่ะบ่ต้อง ห่วง ไปย่างควงกับคนที่เสียนทาง มาส่งเจ้าไว้ส่ำนี้ล่ะ ปลายฟ้า ให้